อุ้ยผมต้องเจอหัวหน้าพรรคสิครับ
ค่ะ ป่าพรุ่งนี้คืนหมาหอนหมาเห่าเนี่ยเรามีมาตรการหรือมีอะไร
มีแน่นอนครับผมวางสายลับไว้แทบทุกจังหวัดแล้ว
อ๋อ
อ้าวคุณเชื่อผมสิเพราะเดี๋ยวนี้ศรัทธาของกกตเขากลัวเขาไม่เชื่อกกต
ค่ะ
นะครับเขาไม่เชื่อกกตเขาเชื่อชูวิทย์มากกว่าเขาเชื่อกกตชูวิทย์มากกว่าเนี่ยเห็นไหมก้าวข้ามความขัดแย้งก้าวแรกคือรับฟังความเห็นต่างนี่เห็นไหม
ค่ะ เออ
ป้ายเขียนอยู่เลยนี่ ขวา ไหนขวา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 
ไม่เราอยู่ไหน
นี่ คุณดูซะก่อนดูท่านเขียนก่อนเห็นไหมดูท่านกำหมัด ก้าวข้ามความขัดแย้งก้าวแรกคือรับฟังความเห็นต่างเอาแล้วไม่รับฟังผมได้ไง ถ้าเขียนอย่างนี้แล้วไม่รับฟังผมก็ไม่ไหวแล้วนะ
อืม
เอาแล้วหนีผมหรือเปล่ามันไม่ได้นะ
ไม่หนีไม่หนีเขาบอกว่ารอพร้อมเจอ
อย่าจริงนะอย่าหลอกผมนะ
อ่ะไป
แถวนี้ตำรวจเยอะอยู่เลย
ไปค่ะ
สวัสดีครับผู้การครับสวัสดีครับ ขออนุญาตครับ ผมจะเรียนถามท่าน ท่านพลเอกประวิตรนะครับเกี่ยวกับนโยบายกัญชา ผมมาตัวเปล่านะครับ ไม่มีอาวุธอะไรเลยนะครับและมาตัวคนเดียว ผมมาอย่างสันติมาอย่างอหิงสาจะมาเรียนถามท่านเกี่ยวกับนโยบายผมขออนุญาตได้เข้าไปพบท่านหรือจะให้ผมรอที่นี่ก็ได้ครับ
เราแจ้งว่า ท่านจะออก
โอเคเห็นไหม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  ผมว่าเราตรงนี้ไม่เป็นไร เอาได้